เตรียมไวโอเลตก๊าซ10ส่วน กับสตาร์คอน3ส่วน และนำมาบดกับเกรซที่เพิ่งเก็บมาสดๆให้ละเอียด หลังจากกรองส่วนผสมด้วยผ้าก๊อซก็ใช้เป็นยาได้แล้วล่ะ
เออ
เอ๋ในใบสั่งยานี่มีบางอย่างทำให้คุณไม่พอใจงั้นเหรอ
อ๋อไม่หรอกครับเป็นสัญญาที่คุณ Baizhu เป็นคนจ่ายน่ะรักษาได้ทุกโรคอยู่แล้วผมไม่มีปัญหาแน่นอนครับ แต่ว่า คนที่ฝากให้ผมมาขอใบสั่งยาจริงๆแล้วเป็นพี่น้องคู่หนึ่งจากมอนสเตดนะครับ
มอนสเตด ถ้าอย่างนั้น สมุนไพรพวกนี้ก็คงหาไม่ได้ง่ายๆซะแล้วสิ อย่างอื่นก็พอได้อยู่ แต่อย่างดอกเกลสเดิมทีราคาก็สูง แถมยังต้องเก็บรักษาความสดไว้ตลอด เฮ้ยสงสัยเจ้าอนาทอนนี่ คงจะงานหนักอีกแล้วล่ะ ใบสั่งยานี้ถึงจะออกฤทธิ์ไม่เร็วเท่าอันก่อน แต่ก็ช่วยให้ฟื้นตัวและเสริมความแข็งแรงค่อยๆเป็นค่อยๆไป จึงเหมาะกับคนที่ป่วยเรื้อรังมานาน อีกทั้งวัตถุดิบที่จำเป็นก็น่าจะหาได้รอบๆมอนสเตดอีกด้วย
เออคือ เบอร์รี่ที่ถูกเดนโดสรามกลืนลงไปเหรอครับ
<laughs> โรคประหลาดก็ต้องแก้ด้วยยาประหลาดสิจริงไหม ฉันยังเตรียมใบสั่งยาสำรองไว้อีกอันด้วยนะ คุณจะต้องต้มหางกิ้งก่าแล้วก็หนังกบด้วยนะ แล้วเติมพิษงูของฉางเชิง
<laughs> เออแค่ใบสั่งยาอันนี้ก็พอแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะเติมอะไรของใครเหรอ
<laughs>